ดีจ้า
เสียงอยู่
สวัสดีจ้าทุกคน
ค่ะ
มาพบกับสาวสุดเซ็กซี่ของเรานะครับ แม่ <laughs> แม่ค้าสุดเซ็กซี่ในย่านนี้ฮะ
เพราะมียานเพราะมี
ในย่านปั๊มน้ำมัน
ร้านเดียวไง
<laughs> สาวสุดเซ็กซี่ตามสโลแกนป้ายร้านเลยนะครับ เนี่ย นี่ครับ
วันนี้ก็ตำถั่วถั่วกุ้งสด
ตำถั่วกุ้งสดนะครับ นี่ก็มาอัปเดตให้ทุกคนดูหน่อยเนาะ อืมตำถั่วกุ้งสดของเรา กล้องตัวอาจจะยังไม่ค่อยโฟกัสหรือดีอะไรเท่าไหร่นะทุกคน ยังไม่ทำได้ไปเปลี่ยนหน้าไอ้กระจกหลังตรงเลนส์น่ะ นี่ฮะ <laughs>
การขายนะเทคนิคการขายทุกวันนี้
ใช่ใช่พี่ สื่ออะเนี่ยต้องออกสื่อ
ใช่ใช่ครับไม่งั้นไม่ดัง
ครับ
ไม่งั้น นั่น
คนก็รู้จักเยอะๆ
ครับ
นี่ฮะตำถั่วกุ้งสดฮะ อือหือ
ทำเหมือนโรตีเลยนะ ไอเชียงใหม่นะ
มาก อันนั้นเขาแบบว่านมจะตึงหน่อยค่ะสำหรับหนูยานเลย
<laughs>
ดังไม่ใช่หนุ่มโตนั้นดังเพราะหนุ่มยานค่ะ
ทำอะไรออกมาแบบแปลกๆ
นี่ฮะ นี่ครับ เสร็จแล้วตำถั่วกุ้งสด
เอายังมามาเรื่อง
นี
เราจะ
่
เราจะตำอะไรอ่ะ
โอ้โห นี่ข้าวเรามาจากชัยภูมิเลยนะคะ ข้าวใหม่ข้าวใหม่ฮะ อันนี้เป็นข้าวสวยนะทุกคน เอามากล้องเป็นไรเนาะแบบนี้เนาะ อืม แม่หุงร้อนๆเลย แม่หุงใส่หัวนะทุกคน
นึ่งนึ่งเขาเรียกนึ่ง
เออ นึ่งใส่หัวใช่ไหมแม่
เออนึ่ง
แล้วยังจะมีดอกอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ
ดอกหญ้า
ดอกหญ้า ต่อไปไปตำอะไรครับน้องแพรว
ตำแซลมอนค่ะ
ตำแซลมอน
อันแล้ว
อือหือแซ่บหลายแซ่บหลายโชว์ลีลาการตำหน่อยครับชึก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 
ฮะ แม่มองน่ะ
<laughs> เซิงเซิง อือหือ จะมองไม่เห็นนะครับเลนกว้างนี่ฮะ โคกโครกโครกโคก โอ้โทรศัพท์ มันไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่แล้วโทรศัพท์ สงสัยอยากได้ใหม่แล้วบัดนี้ ที่รักซื้อให้หน่อย ไม่มีสัญญาณตอบรับครับนี่ตำอะไรกันครับ
ตำกุ้งสดก่อนก็ได้
กุ้งตัวใหญ่ๆ อืมจะแซ่บย้อนแสงหน่อยย้อนแสง นี่แหละครับบรรยากาศทุกคน พิกัดข้างปั๊มปตทมาบยางพรนะครับอยู่ตรงคาแคร์เลยครับติดถนนเลยหาง่ายๆไม่ต้องเข้าปั๊มนะครับแต่ว่าตั้ง จี พี เอส มาที่ปั๊มปตทมาบยางพรเลยครับแต่ไม่ต้องเข้าปั๊มเลยมันนิดนึง อันนี้เป็นเมนูอะไรต่อไปคร
เมันูตำแซลมอนตำแซลมอนที่แบบว่าออกดีเยอะๆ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 
บ ตำแซลมอนเหลาแซลมอนเหลารวมทะเลแซลมอนเหลารวมทะเล
ฝีมือ ค่ะ ตำตีนไก่แซลมอนออกดีมาก
โอ้ อืม
แต่ออกดีที่สุดคือ เหลารวมทะเลแซลมอนค่ะ ออกทุกวัน แล้วก็ตำป่านะ
แล้วน้องแพรวไม่ออกอ่ะ
ก็ออกหาหาเงินใส่หนีอยู่ค่ะ
<laughs> ตำป่าเมนูตำป่านี่ขายดีนะครับแต่แบบว่าบางทีลูกค้าจะไม่สั่งแต่ตำป่านะตำป่าทะเลตำป่ากุ้งสดตำป่าแซลมอนตำป่าตีนไก่โอ้แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งครับ
แซลมอนตำป่าตีนไก่
แม่ก็ไปฮะไปฮะดูแลทำความสะอาดครับแม่ ค่าจ้างวันละพันเก้าครับ
หักออกหักนู่นหักนี่ก็แดดสองร้อยค่ะ
<laughs> เดี๋ยวแม่กลับไปแล้วที่เราคงจะเหงาเนาะ
เหงาเลยแหละ
อืม
หนูคิดว่าแม่แบบว่า
อืม ดูไลอันอยู่นู่น
แม่มาไม่เป็นเนี่ย
นี่ไลอันก็จะนั่งอยู่ตรงนู้นอ่ะนั่งเล่นอยู่นู่นอ่ะไม่ยอมมานั่งเตียงอ่ะเดี๋ยวอาบน้ำ เนี่ย นี่ค่ะเราก็จะมีเวลาถ่ายคลิปนิดนึงให้ทุกคนดูอัปเดตหน่อย จ้าแม่ ของแท้ตำเหลาต้องแท้ต้องมีสติกเกอร์นะครับ ไม่มีสติกเกอร์ของปลอม อืม ดูแม่หั่นสับมะละกอให้แบบสวยมากทุกคน แม่มานี่มะละกอออกนี่ดีนะที่รักเนาะ
ใช่ว่าแบบพวกตำ
อืม ตำทะเล
ใส่ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะอันนี้ไม่คุณนะคะเนื้อจะเล็กก็ตักใส่เลย
ครับ
เอ้ยไม่เป็นนางค่ะดู
<laughs> อือ <laughs> บรรยากาศ ที่จุ่มจิ้มจุ่มเราก็มีนะครับทุกคนเห็นหม้อไหม นี่แหละครับ ของเรา นี่แหละครับบรรยากาศแดดร้อนร้อนทุกคน
พวกเอาซอสที่พวกเราแบบว่าเราแค่แบบว่านี้ไว้
ดูแม่เลือกสวยมากแม่เลือกมาทุกคน ลูกกลมๆนี่คือฝีมือการสับมะละกอของแม่ครับ เราจะแบบว่าใส่น้ำแข็งไปด้วยเพื่อให้มันกรอบทุกคน ลูกค้ารุมเร้าเลย
อ่า
สงสัยแบบ
ทำมาก็มีเลย
เอ่อเจ้าที่เจ้าทางที่ชอบไหมคะแท็กซี่นะแท็กซี่ทีไรขายดีทุกที
<laughs>
<laughs> นี
ไก่ทอด่สุกแล้วมั้ง
ใกล้สุกแล้ว วันนี้ลูกค้าสั่งอะไรครับ
อันนี้เหลา เหลารวมทะเลแซลมอนค่ะ
เมนูยอดฮิตเลย
เมนูยอดฮิตที่ร้านเลยนะคะ ต้องแบบจับดันหนัก นี่เลยค่ะ
โอ้นี่ฮะมาต้องสั่งนะครับเหลารวมทะเลแซลมอนจุกๆอ่าน้องแพรวทำอะไรครับ
ตอนนี้หนูหนูกำลังทำ
จะทำข้าวกล่อง
ใช่ข้าวกล่องค่ะแจก
เป็นสะพานบุญให้พี่โยครับพี่โยอังกฤษนะครับพี่โยคนเดิม
ขอบคุณมากเลยค่ะ
และสวัสดีครับยัง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับป้าโยก่อน
อ่านี่ฮะเราเป็นกล่องใสอย่างนี้ครับ
แม่แม่ แม่ไม่เอาเข่าเอาเข่ามาแม่
นี่นะครับบรรยากาศตอนนี้ยังไม่มีลูกค้าเราทอดไข่ดาวไว้แล้วครับถาดใหญ่ๆว้ามาแล้วพี่ตะลอนไววามากเลยครับพี่ตะลอนมาครับผมแขกมาฮะพี่ตะลอนถ่ายคลิปมาแล้วครับและอันโชว์ของเล่นใหญ่เลยโอ้ยเห็นกล้องแล้วตกใจเลยดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟซี
เห็นกล้องเห็นกล้องแล้วแบบกลัวกลัวกล้องครับ
ครับผม
ไม่ค่อยเดินถ่ายไงเลยไปถ่ายเขา
อ่าครับ
<laughs>
วันนี้เป็นไงบ้างครับวันนี้
วันนี้เรื่อยๆครับพี่ลูกค้ามาเป็นตุ้มๆเนี่ยกำลังเนี่ยแหละครับเนี่ยเป็นสะพานบุญฮะลูกค้า
ครับวันนี้กำลังทำอะไรครับเนี่ย
วี ไอ พี สั่งตรงจากอังกฤษ
อ่าตรงจากอังกฤษ
ใช่ร้านเราก็รับทำข้าวกล่องนะครับ
รับทำข้าวกล่องด้วยนะ
อ่าร้านสะพานบุญเหมือนเดิมอ่ะผัดกระพงผัดกะเพราสั่งได้หมดเอาทุกอย่างที่ได้เงิน <laughs>
<laughs> ทำทุกอย่างที่ได้เงินนะฮะ
ช่วยกันทำครับกินแบบให้แบบจุกๆเลยนะแพลวอิ่มๆไปเลยโอ้โหนี่เอาขึ้นโต๊ะได้เต็มแค่นี้เดี๋ยวขึ้นอีกครับแม่เราเป็นผู้ช่วยอย่างดีครับ
ก็ผัดไอ้ผัดราดก่อนเนาะ ใช่ราดแล้วก็ไข่ดาวปู เอาไข่ดาวโปะโปะแกะแกะก่อนเลย
คุณแม่เคยขายอาหารมาก่อนไหมครับเนี่ย
แม่เคยขายอาหารมาก่อนไหมครับพี่ก็ถาม
ว่าแม่พี่คนนี้ไง พี่ตลอดนั่นยูทูบเบอร์เนี่ย
เคยเคยขายอาหารมาก่อนไหมครับเนี่ย
ที่มาถ่ายคลิป ไม่เคยค่ะ
แต่ว่าแต่งตัวดูเหมือนชำนาญการเลยนะฮะ
ชำนาญมาก ทำทุกอย่างค่ะทำทุกอย่างเลย
หรือว่ายูทูบเบอร์นะครับ
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วข้าวแบบจุกๆเลยครับข้าวใหม่ฮะแต่ว่าอาจจะติดติดถ้วยนิดหน่อยช่วยกันครับดูดูเลยอันโชว์ของเล่น
โชว์โชว์หยิบมาโชว์เลย
อ่
อืม
คนมา
า
โชว์ชอบโชว์
ชอบโชว์ชอบโชว์ครับ
เราโชว์
ดีดใส่ตานะลูกโดนตาหนูนะ
อืม ถ้าเกิดเป็นเลนสามอะพี่มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าไอ้กล้องจอมันนี่ไงมันล้าวหน่อย
โอ้แต่ว่าภาพสวยมากไอ้โทรศัพท์รุ่นอะไรครับ
โน้ตสิบพัทครับ
โอ้โหก็ระดับโน้ตเนาะ <laughs> ดู
ซื้อมาถ่ายคลิปเลยเปลี่ยนหน้าจอไปหมื่นหนึ่งนะ
อันนี้อันนี้เลยหมื่น
หน้าจอแตก
หมื่นสาม อันนี้ของเขาเท่าไหร่เนี่ย
ตอนนั้นซื้อมาสามหมื่นแปดผ่อนนะพี่ผ่อน
เออ อยากได้อยากได้อยากได้อยู่เดี๋ยวหาตังค์ก่อน
ผ่อน ผ่อน ให้ซื้อสดเขาไม่ได้หรอกผ่อนเอา
<laughs>
รอดูนี่แหละ รอดู
ไข่ก็จะมีสวยบ้างขี้เหร่บ้างเนาะแพ้วๆเนาะ แต่อร่อยคือเกา <laughs> ขึ้นชื่อว่าไข่ดาว อู้
ถอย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 ป้าถอยก่อน
อิ่มไปหนึ่งมื้อเลย
ป้าตั้งหลัก ป้าตั้งหลักไหม
รับทำข้าวกล่องเหมือนกันครับ สั่งมาเลยทำทุกอย่าง
เอาพี่ทานอะไรคะ
กินอะไรดีครับ
เอาหมดเลยค่ะ เดี๋ยวก่อน ไม่หนูหนูทำให้ก่อนได้เลย
พี่มิลลี่พี่มิลลี่โอเคพรุ่งนี้เข้ากะพรุ่งนี้หยุดเหรอ
พรุ่งนี้หยุด แต่นุ่นยังไม่ได้เข้างานวันนี้พี่เลิกงานแล้ว
เหรอ
ถอยหลังถอยหลังเดินหน้าเดินหน้า
นี่ค่ะ
ไปไหนแล้ว
ก็ยังไงฝากช่องพี่ตลอนถ่ายคลิปด้วยนะครับผมพี่ตลอนถ่ายคลิปก็จะเป็นถ่ายพวกยำส้มตำตามตลงตลาดอะไรเงี้ยครับถ้าเกิดใครยังไม่เคยเข้าไปดูเข้าไปดูก่อนนะครับ
ฝากฝากด้วยนะครับ
วันนี้ก็จะมาซูมน้องแพรวอีกแล้ว
<laughs> เดี๋ยววันนี้ขอสั่งอาหารก่อนครับ
อ่า
เดี๋ยวยังไงก็ฝากเข้าไปดูช่องตลอดถ่ายคลิปด้วยนะครับ
ครับ
ครับผม
นี่ฮะ
ก็ตำ
ไข่ไข่ฟองใหญ่ๆใช้ใช้ไข่ฟองเบอร์ใหญ่นะครับทุกคน ปึ๊บ
ครับ
อันนั้นก็จะเป็นที่นอนไลอ้อน นี่ฮะ ช่วยกันขยันขันแข็งครับ
อ่ะ กล้องด้วย
กำลังเตรียมผัดกะเพรานะครับ ผัดกะเพรา
<laughs>
ตัวเลยนะครับ กระทะใหญ่
เราเอาน้ำร้อน
เป็นสะพานบุญให้พี่โยครับจาก จากอังกฤษ
อืมเป็น เอฟ ซี ทางจากอังกฤษนะเขา
ใช่จ้ะ จะให้ตูนเป็นสะพานบุญประจำ
อ๋อครับผม ให้เราทำให้ไปแจก
ครับ
อันนี้ไปแจกที่ไหน
อ่าผัดไปผัดไป
ขายเขาเขาขายอยู่แล้ว
เป็นกะเพราพริกแห้งนะครับ เดี๋ยวแม่จะหั่นถั่วใส่ไปด้วย อือหือ มาร้านเราก็
ใส่ตัวเลยเนาะ
มาร้านเราก็จะเป็นพริกแห้งนะที่รักเนาะ ใครมาสั่งผัดกะเพราร้านเราก็จะเป็นพริกแห้งนะครับ กะเพราหมูส่งหมูสับอะไรมีหมดกะเพราทะเลครับข้าวกะเพราทะเล
เคยคักเคยแน่
หลายคนยังไม่รู้ว่ามีข้าวขายด้วย นี่ <laughs> อืมพี่ตะลอนก็อยู่นู่น อยู่หน้าร้าน วันนี้จะมาเอาแสงสีตอนกลางคืนใช่ไหมพี่ อันนี้แฟนพี่ตะลอนครับ ผู้อยู่หลังกล้อง <laughs> แต่ว่าอยู่ในหน้ากล้องตูนแล้วนู่นผัวผัวผัวไปถ่ายคลิปอยู่นู่นนู่น ว้าบซูมเข้าไปครับ <laughs> นี่ ผัว โอ้โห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 โอ้กล้องตัวไม่ดีเอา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  ความแม่ปกติร้านเราไม่ใส่ถั่วนะคะถ้าเกิดผัดกะเพราให้ลูกค้าแต่ความแม่อยากใส่ให้มันมีสีเขียวหน่อยนึง
ค่ะ
<laughs>
กำลังทำอะไรอยู่ก็คือเป็นท่าน
โอเคฮะ โอ้โห
ไปหน้าร้าน
เออ
ตำเหลาน้องแพรว
ดูข้าวนะครับเราใช้งี้ครับข้าวสวย
ครั้งที่แล้วที่เรามาขายก็ ตอนเย็นเลยนะครับก็
ข้าวใหม่
ร้าน
นึ่งเอาไม่หุงบอกใช่ไหม
นึ่งเอาไม่หึงไม่หุง <laughs> ไม่หุงฮะ
ร้านจะอยู่ข้างๆกับทางเรือ
โอ้ยหิวข้าวเลยอ่ะ
นะครับ
แย่งกินสักกล่องเลยไหมอ่าหลอกเล่นครับ
สวัสดีนะครับ ร้านก็จะเปิด ขายตั้งแต่ประมาณสิบโมงถึงสี่ทุ่มเลยนะครับ เราก็ไปชมด้านในเขาทำ
สวัสดีครับ
สวัสดีน้องตูนแล้วก็น้องแพรวครับสวัสดีคุณแม่ด้วย
สวัสดีสวัสดีค่ะ
<laughs>
นะฮะ โอเคกำลังทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
นี่ผัดกะเพราครับพี่
โอ้โหกะเพรากระทะใหญ่เลยนะครับ
ใช่
อันนี้ทำให้ลูกค้าหรือว่าทำอะไรครับเนี่ย
จำแจกครับ
ทำแจกนะ
ใช่อันนี้เป็นพี่ผู้ใหญ่ใจบุญจากอังกฤษครับพี่โยครับให้ตูนกับน้องแพรวเป็นสะพานบุญให้ครับอุดหนุนผัดกะเพราข้าวกะเพราหมูสับไข่ดาว
ครับผม อ๋อฮะเป็น เอฟ ซี ทาง
ใช่
ของน้องตูนแล้วก็น้องแพรว
ใช่จ้ะอยู่อังกฤษ
จากอังกฤษ
จ้ะ
อ่าครับผม
โอ้ยผลกับบ่มีแหงพี่ผัวเอ้ย
ฝากให้เราเป็นสะพานบุญให้
ใช่ครับ
ไปแจกให้อ่าคนงานอะไรประมาณนี้
กะเพรา เอาคนเลยครับผม
นะ
อือหือ
ใช้น้ำหลายป่ะวะพอดีแล้วเนาะ
พอดีพอดี
บางคนก็ชอบน้ำ
พอดีกับหมูครับเพราะว่าหมูเราเยอะมาก เนี่ยใส่กะเพราแล้วโอเคเลยเห็นไหมครับปึ๊บ
โอเค
อ่ะใส่เข้าไปอีกครับเติมเข้าไป
แม่เพิ่นอยากซอยกับทั้งซอยเนาะ
อ่า
รับเพิ่นมาแล้วบ่ให้เพิ่นเฮ็ดหยังเนาะ
โอ้หามบ่ได้ค่ะแล่นหลบหน้าหลบหลังค่ะ ล้างถ้วยวันแปดปิ่นมือหนึ่ง ลูกค้าหลายๆพัง กลับไปห้องปวดเอว <laughs> งงมากกินยาอันกินยาอันคลายเส้นสองเม็ดแล้วก็ก่อนนอน
อะไรนี่ ใส่น้ำไปด้วยเหรอแพลวอร่อยอร่อย
อุ้ยหิวเข่าวเนาะวันนี้เนาะ โอ้เฮีย เอาเส้นสูตรจับแน่
เจ๊งก็เทตักให้มันดีๆสิครับอย่าให้มันหก
จะให้ได้นั่นตักให้คือ
ค่ะ
อืม
นั่นไปเลย เราจะซื้อที่เป็นกล่อง
ร้อนร้อนร้อน
เอาที่มันเป็นไอ้ลุมๆมันดิแม่
ที่เป็นกล่องไม่เจ้า ที่เป็นร่องนะน้ำเรือคนนั้นก็เอาไปด้ามโคก็ได้ ได้ที่
หมดยังครับมีอีกไหม
ว่าเลยมากเลย
ค่ะ
มีอีกเยอะเลยเพราะเรายังไม่เสร็จแค่นี้ครับ
ไปลูกได้ราดเลยลูก
เรื่อยๆอืม ตกบนโต๊ะมีอีก
นี่ผัดกะเพราหรือต้มยำท่าน
ต้มยำกะเพรา
ใส่เลยพี่
พอแล้วครับกะเพราพอแล้ว
นี่ ปึ๊บ
พี่ไล ขนมอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเอากล่องมาเพิ่มอีก อือหือ อือหือ แต่ไปแบบให้กินแบบจุกๆอิ่มๆเลยครับ
เป็นความ
เดี๋ยวเดี๋ยวทอดไข่ดาวเพิ่มอีกครับ ครับ ยังไม่หมดแค่นี้ครับผมไปฮะโอ้โห รีวิวแฟนนะครับแอบดูถ่ายเบื้องหลังนิดหนึ่ง อันนี้ก็พิเศษเมนูเหลารวมทะเลแซลมอนให้พี่เขาครับ
ตามตาตำ
เป็นไงครับน้องแพลว เดี๋ยวเราก็จะไปตรงแคมป์คนงานก่อสร้างตรงนู้นด้วยนะ มาแล้ว มาแล้วมีช้อนมีช้อน เหนื่อยไหมครับทำงานวันนี้เหนื่อยไหมสัมภาษณ์หน่อย
ได้ทุกวันเลยแหละ
เหนื่อยทุกวันเดินมาเอาเลยครับ
จะหนูเอาสองกองไหนไหมเอาเมียด้วย
อะไรนะ อ๋อได้ได้ได้หยิบไปเลย
เอาผู
<laughs>
จ้าเอาสองกล้องมัน
โอ้ยเยอะโตเยอะ
ยังมี
จ้า
ยังมีอีกเยอะครับขอบคุณอนุโมทนาบุญกับพี่โยนนะครับ
เนี่ยตับเนี่ยโยตัดดับบานนะเมียนนาโมเต
โอ้ดอกบานบานเออบานโอ้ยตัวเลยจ้ะ
ดังท้องมาจ้า
ไม่ได้ท่องเนาะ
แม่แม่แบบสื่อสารไปว่ารู้เรื่องมากครับ
แม่บอกภาษาเขมรด้วยใช่ไหม
<laughs> แม่เป็นลูกครึ่ง ลูกครึ่งฮะ เอาช้อนมาช้อนมา นี่ฮะอิ่มบุญอิ่มใจอิ่มอีกหนึ่งกล่อง เอ้ยอิ่มอีกหนึ่งมื้อพอนะ
ไม่อันถุงบ่ได้อันถุงบ่มีอะแม่ ก็นั่นคือ
สองคน
สองคน
ไม่ต้องใส่ก็ได้เปลือง
ฮะ
ไม่ต้องเสียเปลืองพอนะ
ไม่ใช่ไอ้ไอ้ซอส
บาย
ต้องใส่เนาะ
จ้าอันนี้ดับไปตัว
แพรฟังรู้เรื่องไหม
เอาแปดแปด
เอาไปตรงนู้นใช่ไหมไปจากนู้นไปไปเดี๋ยวตามไปให้ทุกคนดูด้วยเอาไปตรงไหนกัน ไปเพราะว่าส่งตัวแทนมา
สี่กองสี่กอง
ช่างมันเมียนไอ้ถุงก็
เออเมียนนั่งไอ้จับหน้าบ้านหน้าบ้าน
น่ะแกมันจับ มา
ปรับมานุปรับภาษาบ้านเกิดค่ะ
ภาษา รามนะ
อ่าน่ะครบ
เนี่ยบอกเนี่ยบอกตัวมา
ครบไปจ้า
ไปไป
ค่ะจ้า
ครับไปไปเราจะเดินไปครับ นี่ฮะ ก็ประหยัดไปหนึ่งมื้อนะครับผมอันนี้รับข้าวกล่องได้ไหมครับคนนั้นอ่ะ <laughs>
ไม่พอจ้า
กล่องเดียวไม่พอไปเอาอีกได้ครับ <laughs> ไปเบิ้ลเบิ้ลเดินไปเอาอีกเลยมีอีกเยอะมีอีกเยอะเดี๋ยวทำเรื่อยๆ นี่ครับ อนุโมทนาบุญกับพี่โอ ทำอีกเรื่อยๆครับ แล้วก็จะมีแคมป์คนงานก่อสร้างตรงนู้นให้เขามาเอาเอามีคนไปเอาไปแล้วหายไม่ทัน
ไลฟ์สดด้วยกัน
หมูสะเต๊ะขึ้นแต่ไม้นะคะ
คืนไม้เหรอครับ
ไม้กินไม่ได้ค่ะ หมูอร่อยมากค่ะ
โอ
เหลือ้ต้องเหลือไม้ค่ะ
สุดยอดครับสุดยอดครับอร่อยแซ่บมากครับ
นี่คือหลักฐานนะครับจากพี่ตะลอน
ครับผม
แต่ว่าพี่ตะลอนไม่ค่อยกินเท่าไหร่หรอกนี่ฮะพี่โอ
<laughs> เป็นแอดมินครับแอดมินตลอดถ่ายคลิปชื่อโอนะครับ
พี่โอ อืม ครับผม
ทำไมเกรงใจนะ
ขอบคุณมากๆครับอันนี้คือไม่กินครับเนี่ยกินแล้วสุขภาพผิวดีนะ
มันเปรี้ยวค่ะ
พริกอะครับพริกพริกพริก <laughs> โอเคครับ
เออทิ้งไว้เป็นหลักฐานบ้าง
ครับทุกคนหลังจากนั้นให้อ่า เพื่อนบ้านไปครับแรงงานต่างด้าวไปเนาะแล้วก็ ไม่มีเวลาถ่ายเลยก็ลูกค้าแล้วก็คนเก็บขยงขยะผ่านไปผ่านมาเขาก็ไม่หยิบไปนะครับพวกกงพวกแก๊ปอะไรเงี้ย แล้วก็ตอนนี้จะไปให้เด็กปั๊มด้วยครับ ไม่มีเวลาถ่ายคลิปลูกค้าเยอะมากครับทุกคน โอเคครับ ขายได้ไปบางส่วน จ้าข้าวมาแจกไม่กี่คน กี่คน
เจ็ดคน
โอเคอ่านับไป นี่ครับมาแจกครับพี่โยอังกฤษเขาให้มาแจกครับผม
ขอบคุณนะคะพี่ หนึ่ง สองสาม
อ่าไป
ห้า เจ็ด
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ครับเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมสู้ๆไป
ค่ะ ถ้าต้องการสนใจเรียนเชิญที่ร้านดังกิ้นเลย
ข้าวแจกฟรี
ดังกิ้นสวัสดีค่ะโปรโมชั่นมาดีพร้อม
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ
นี้เลยซื้อ
ข้าวแจกฟรีครับผม
อ้าว
อ่าช่วยรับไปหน่อย
ขอบคุณค่ะ
ครับ ยาย
ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับสองกล่อง
เดียวพอแล้ว
<laughs> เอาไปฝากยายด้วย
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอให้ขายดีนะครับ
ครับผมสาธุสาธุครับเพียบเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เนี่ยฮะเขาทำทางทำถนนใช้แรงงานเป้ เอาข้าวกล่องมาแจก อ่ะ
อะไรครับ
เอาข้าวกล่องมาแจกครับครับเอาไว้กินกัน กี่คนน่ะพอไหมเดี๋ยวมาให้อีกไม่พอใช่ไหม
สองสี่
พอไหม
แปดคนครับพอ
โอเคนับนับดูก่อนพอไหมเดี๋ยวพี่เอามาให้อีก โอเค
ครับ
พอไหมนับก่อนขาดกี่คนขาดกี่กล่อง
พอดีเลยครับ
โอ้พอดีโอเคครับไว้กินนะครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับผม นี่ ทำครับ อันนี้ทำทำอะไรครับเนี่ย
ก็ทำบล็อก โครงสร้างถนนครับ
อ๋อนี่นะคะเป็นคนที่ทำถนนให้เรา สัญจรนะครับ <laughs> ครับครับครับโอ้
ขอบคุณมากครับพี่
นี่ฮะ ทุกอาชีพล้วนมีความหมายครับทุกคน ก็อนุโมทนาบุญกับพี่โยครับได้ถ่ายบ้างไม่ได้ถ่ายบ้างครับ นี่นี่นี่ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แหละครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ในส่วนของวันนี้นะคะโอ้โหมากระเสียวครับ
อันนี้อันนี้เลือกอะไรอ่ะ
บินลูก
บินลูก
บิน
อืม
นี่ก็คือ เครื่องบินใช่ไหม
น้องแมวไม่ปัว
อธิบายให้ลูกเลยแพลว
เครื่องบินไง
No ไม่ใช่ลูก มันคือบิลที่ลูกค้า ลูกค้า
อืม
ลูกค้าของมามิมาสั่งของอะเขาก็จะจดจดจด
อืม
ส้มตำรายการอาหารนะลูก
อืม
บินอะไร บินประทัดเหรอ ประทัดที่มันบินน่ะ
ครับลูกนั่นแหละลูก bird bird bird
แบ๊กแบ๊กแบ๊ก
อืมอืม
โอ้โหรักกันมากเลย
แม่นั่งแน่แม่นั่งแน่ นั่งแน่
รักกันมากเลย
อืม งานแล้วก็มาซักผ้ากันครับ
พ่อใคร
ซักผ้าไรอันเนี่ยครับ
แม่ก็ไม่ใส่
อายอ่ะ
ฮะ
ก็อยากทักพ่ออาย
ซักไรอันจะซักผ้านะคะในนี้เป็นของไรอันหมดเลยนะครับในนี้ว่าไรอันมีไรอันคนเดียวเนี่ยไม่มีใคร
ถ้าพ่อไม่ถอดกางเกงนะ
อ้าวถอดกางเกงสิซักผ้าต้องถอดกางเกงลูก
ไม่
ทำไมล่ะอายอะไร
อันนี้เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเหรอเอง
งอนอีกแล้ว <laughs> เออไม่ต้องถอดป้าล้อเล่นมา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  มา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  เฮ้ยน่าขี้โกง
เออ
เอ
ไม่ต้องเปิดเลยไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิด
อครับเป็นร้านก็ซักผ้าครับซักเสร็จแล้วก็มาอบแห้งค่ะสามถัง อืม